แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยครับ
เจอกับกาก้าสิทธิ์ไทยแลนด์วันนี้ร้อยสิบเจ็ด
ครับ
มาขาดไปเมื่อเช้า
ขาดครับ
ร้อยสิบเจ็ดนี่ไม่เคยชกแน่
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับก็
มันใหญ่ไหมหรือว่าไง
ก็มาแทนเลยครับมากระทันหันครับ
มาแทน แต่เราก็อยู่ค่ายเกียรติทองฤทธิ์ไหมเหรอซ้อมอยู่ที่นั่น
ครับ
ก็น่าจะมีการทรงการซ้อม
ครับซ้อมก็ซ้อมอยู่ตลอดครับ
แต่อาจจะไม่ได้เร่งนะ
ครับ
พิกัดนี้ใหญ่ไป
ใหญ่อะ
อ่าแล้วเมื่อเช้ามาชั่งเป็นไงอ่าไอ้น้ำหนักนี้โอเคไหมเราต้องคุมไหมไม่ต้องคุม
ก็นิดเดียวเองครับคุมมานิดเดียว
นิดเดียว อ่ะเราสูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยประมาณร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ก็ห้าสามห้าสี่ครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ชกไปที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
ชนะใคร
ชนะโรบคอปครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยเก้าครับ
ร้อยเจ็ดกับร้อยเก้านะไอ้นั่นก็ปล่อยเหมือนกันในร้อยเก้าอ่ะ
อันนู้นต่อยร้อยเก้าก็น้ำหนักพอดี
พอดีใช่ไหมอ้าวแล้วสามไฟหลังได้ชนะหมดไหม
ชนะหมดครับ
ร้อยเท่าไหร่บ้างร้อยเจ็ดร้อยแปดด้วยไง
ก็ร้อยเก้าทั้งหมดเลยครับ
ร้อยเก้าทั้งหมด
ครับ
เฮ้ยวันนี้ร้อยอ๋อวันนี้ร้อยสิบเจ็ดนะ
เก้าร้อย ครับ
ถือว่าปล่อยๆกันมาชกกันนะน้ำหนักปล่อยๆของเราเท่าไหร่
ครับ ก็ห้าสามห้าสี่นะครับ
เรามวยประเภท
ก็เดินครับ
เดินเดินบูเดินชนเดินมีอาวุธหลักๆของเราเลย
เขา ก็ขอบ
เข่าคู่ต่อสู้เคยชกกันก่อนไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไงเห็นคลิปกันไหม
ก็เห็นครับ
เขาสูงกว่าไหมคิดว่า
สูงกว่าครับ
ร้อยกว่านะเมื่อเช้านะ
ครับ
นี่เขาเขามวยในรายการตัวยืนใช่ไหม
ไม่รู้นะครับ
หรือว่าเอามาเสียบด้วยกันทั้งคู่
น่าน่าจะมาแทนทั้งคู่ครับ
เขามีอะไรน่ากลัวมั่งคิด
ก็ไม่มีครับก็สไตล์คล้ายกันครับ
อ่ะสู้ได้นะไม่มีปัญหาลูกหลานจากจังหวัด
สู้ได้ครับ พังงาครับ
อ่ะบอกคนพังงาเชียงนะวันนี้
ก็ฝากเชียร์เชียร์เชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคเข้ามาน้องชายสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคไป
จำได้เลยครับผมกาก้าซิตี้แลนด์ครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาหนึ่งเดือนครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซิตี้แลนด์
ก็อยู่ที่
เชียงใหม่
อยู่ที่เดิมเลย
ครับผม
มีใครเป็นผู้ซ้อมมาอยู่นั่น
กับทีมจิ๊กซอว์แล้วก็พี่ฝรั่งในค่ายครับช่วยกัน
พวกในค่ายช่วยกันเนาะอันนี้เรามาแทนเหมือนกันปะหรือมวยในรายการ
ครับ ก็ซ้อมรถซ้อมซ้อมรถครับ
ที่เราก็มาแทนเหมือนกัน
รายการขึ้นวันที่ยี่สิบห้าครับ
อ๋อก็เลยเอาขยับมาเรามานี่เลย
เนี่ย ใช่ครับ
คือเรามีรายการอยู่แล้วแหละเนาะก็แค่ขยับวันเข้ามา
มีครับ ครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรธันวา
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ไฟแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ทันดูไหมเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็คล้ายๆกันครับ
แล้ววันนี้เราเจอเขาเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์แล้วก่อนเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบแปดปีครับย่าง
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
ก็ห้าสิบสามห้าสิบสี่
เรามวยสไตล์เลยนะ
ฝีมือ
อืมแล้วล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ราชดำเนิน
ราชดำเนินวันนั้นต่อยกับ
เจ้าพระยาไฟครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้
พ่ายแพ้คะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองวันนี้เลยมาต่อยร้อยสิบเจ็ดเนาะเพราะมันปล่อยมาทั้งคู่เลย
ใช่ ครับผม
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าเช้าหนักคิดว่ามาเกินไหม
ก็น่าจะพอดีครับมัน
มาคือมันเวทใหญ่เนาะมาสบายๆแน่นอนร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็คือพร้อมมาชนะกับค่ายพร้อมมาแจ้งเกิดด้วยไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับได้คุมไหม
ครับผม ก็คุ้มคุ้มอยู่ครับประมาณโลสองโลเนี่ย
ประมาณกี่กิโล เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ก็ประมาณเจ็ดสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็เย็นนี้ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ครับผม
อ่าวันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับ